ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมป๊อปเปอร์แมนรีวิววันนี้พวกเราจะมารีวิวรูบิกกันเองนะครับ วันนี้ผมซื้อรูบิกของตัว อย่างม่วงหญิงมานะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะมันคืออ่านว่าอะไรกันแต่มันเป็นรูบิกที่ไม่มีสัญลักษณ์อะครับคือมันเหมือนเป็นรุ่นเดียวกับไอ้3x3อะครับมันคือมันเป็นไอเนี่ยครับเดี๋ยวผมไปเอามาให้ดูแป๊บหนึ่ง หนึ่งนะครับ ผมหาไม่เจออะ ช่างมันเอาเป็นว่าช่างมัน เราจะมารีวิว เจ้ารูบิกตัวนี้กันนะครับว่ามันมีความลื่นหรืออะไรผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะเนี่ย เพิ่งซื้อมาใหม่ไม่นานนี้เองนะ ด้านการบิดก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ค่อนข้างโอเคเลย ก็จะประมาณนี้นี่แหละครับการบิด ครอสได้ไหม เดี๋ยว ตอนนี้เหมือนจะมี lock up เยอะอยู่นะครับ ไอ้45 องศา ตรงนี้ได้ไหมได้ ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ โอ้ตรงนี้ lock up มันมี lock up นะครับโอ้ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ตรงนี้ โอเค ได้อยู่นะครับซึ่งการบิดเนี่ย lock up มันผมเจอ lock up บ่อยมากแต่มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับมันไม่เหมือนรูบิก5 บาท10 บาท อันนี้ การบิดขึ้นการหมุนหน้าอะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับ แล้วก็การอย่างเงี้ยนะมันจะปิดมันจะปิดแบบตรงเนี้ยมันจะบิดอย่างเงี้ยหรือว่าผมจับว่าแข็งเองก็ไม่รู้ นี่ผมจับสุดมือแล้วนั่นน่ะ นี่นะ ผมจับก็โคตรสุดมือ โอเคเราจะมาลองเล่นจริงกันดูนะครับเดี๋ยวผมขอตัวทำกัน ผมยังเล่นไม่เทพพอนะครับ ล่าสุดทำได้แค่38 วินะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบอันนี้ยังไม่เอาจริงเล่นแบบเล่นเฉยๆเล่นเล่นน่ะ โอเคขอตัวดูรูบิกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะชอบเอาขาวด้านล่าง เมื่อที่ผมเล่นมันจะเป็นมาตรฐานอะไรด้านนี้ อนุญาตดูหน่อยนะครับ3 2 1เริ่มจับเวลาได้
เอาจริงเรื่องนี้เมื่อคืนเนี่ยมี Clubhouse ด้วยนะคือเขาก็ตั้งเป็นห้อง call center
บวกกับผมใส่หน้ากากด้วยมันก็เลย
หญิงสุดารัตน์
มองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะ
แนะนำมีผู้ที่มีความรู้ด้านอื่นเนี่ยเข้ามาให้คำแนะนำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอหลังจากนี้แล้วกันนะคะว่าจะมีการเร่งแก้ไขปรับปรุงยังไงบ้างค่ะทีนี้นอกจากเรื่องของสายด่วนแล้วคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนกันหน่อยไทยเราเนี่ยตอนนี้ ที่มีอยู่เนี่ยก็คือมีซิโนแวคกับแอสตราเซเนกาแต่เมื่อวานนี้คุณอนุทินบอกว่าไปเจรจามาแล้วจะได้เพิ่มอีก2เจ้า ก็คือมีสปุตนิกวีอันนี้จากรัสเซีย รวมถึงมีไฟเซอร์จากอเมริกามาอีก10 ล้านโดสด้วย
จากรัสเซียเนี่ยไม่ต้องพึ่งคุณโทนี่ใช่ไหมคุณโทนี่คุณทักษิณ
ก่อนหน้านี้
จากเขาเพราะว่าเสนอตัวว่าเดี๋ยวไปคุยกับรัสเซียได้แต่ว่าคุณอนุทินบอกอ่ะไทยเราก็คุยได้เองแล้ว
ถูกต้องค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยนะคะยังจะมีวัคซีนจากภาคเอกชนที่จะหามาช่วยเหลือรัฐบาลอีก ดังนั้นเรื่องวัคซีนเดี๋ยวเราไปคุยกันนะคะกับอาจารย์สุภาพอาจารย์อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
เล่นแบบกากมากก็คือมันช้าหน่อย
โบราณเขาบอกว่ามาช้าดีกว่าไม่มา
เพราะปกติผมก็ไม่ได้เล่นเทพอยู่แล้วนะครับ
ตื่นมาเร็วดีกว่าไม่ตื่น คือที่ผ่านมาเนี่ย การบริหารจัดการจัดซื้อวัคซีน มันก็มีปัญหาติดติดขัดขัดยังไงไม่ว่ากัน ที่ผ่านมาการบริหารจัดการการฉีดวัคซีน
ผมใส่หน้ากากด้วยผมมองไม่ค่อยเห็นเพราะผมใส่หน้ากาก
จะวางแผนกันมาอย่างไรฉีดได้ช้าอย่างไรไม่ว่ากัน
แป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ต้องมาขุดคุ้ยทำลายน้ำใจกัน เพราะทั้งหมดที่วางแผนกันมาเนี่ย ไม่มีใครคาดคิดหรอกว่า สถานการณ์แพร่ระบาดมันจะมาเร็วมาแรงแบบนี้ เมื่อไม่คาดคิด ก็วางแผนอยู่บนพื้นฐานที่ว่า ค่อยเป็นค่อยไป และคิดว่าที่วางแผนนั้นไว้เนี่ยถูกต้องแล้วเหมาะสมกับสถานการณ์แล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมาก คนติดเชื้อแปรสภาพเป็นคนป่วย คนป่วยธรรมดาเป็นสภาพคนป่วยหนัก คนป่วยหนัก มีตัวเลขตายให้เห็นเมื่อวาน7วันนี้4และไม่มีใครเดาถูกนะครับว่า
ผมไม่จริงจังนะครับเนี่ย
การติดเชื้อจะลุกลามไปมากแค่ไหน
อย่ามาดราม่ากันนะครับผมไม่จริงจัง
และจะลุกลามไปในวงกว้างแค่ไหน
รอยได้แล้วนี่มันก็อาจจะช้าหน่อย
ตัวเลขที่แถลงวันนี้บอกว่า
โดยรวมนะครับจากการเล่นจริงเมื่อกี้ไปนะครับก็ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ประมาณนึงนะครับ
วัคซีนจึงเป็นความหวังเดียวครับ เป็นความหวังเดียวที่จะมายับยั้งการแพร่เชื้อ
ก็ เจ้าตัวรูบิกตัวนี้เนี่ยมันรู้สึกแบบว่า
ในโรคโควิด
คืออารมณ์มันเหมือนกับ
วัคซีนเป็นความหวังเดียวที่จะมาสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้
มันเหมือนบิดรูบิกแล้วมันจะแบบ
สูง ป้องกันการระบาดในระดับที่สูง
มันลื่นอะคือมันลื่นมากครับ มันเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ
วันนี้เราจึงเห็นภาพว่า
lock up ก็เยอะอยู่นะครับ lock up เยอะอยู่ล็อกเยอะอยู่แบบ
รัฐบาลก็ตอบสนอง
จากการบิดอย่างนี้จะเห็นได้ว่าผมติด
เรื่องของวัคซีน
lock up อยู่
ตามข้อเสนอต่าง
นี่มันไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่า lock up ด้วยหรือเปล่า ก็คือผมจะไปติดแบบเนี้ยเนี่ย
ๆไม่ว่ามาจากนายกรัฐมนตรี
แล้วแต่แบบไม่ต้องการ
จะมาจาก
สมมติผมบิดอย่างนี้ขึ้นใช่ไหมไม่ต้องการให้ส่วนอื่นบิดตามใช่ไหม
เอาจากนายกก่อน
สมมติผมบิดอย่างนี้ขึ้นปุ๊บแล้วอยู่ดีๆนิ้วมันก็พลาดไปโดนอย่างเงี้ยคือแบบ
วันนี้เราได้เห็นหัวข่าวว่าบิ๊กตู่ปลื้มโทนี่
ไม่ได้ตั้งใจก็คือมันเป็นอย่างนี้บ่อยอะครับก็คือ
สั่งย้ายวัคซีนของรัสเซีย
มันอย่างเงี้ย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 เห็นไหม มันจะบิดไปอย่างเงี้ยเนี่ย
กระทรวงต่างประเทศโทรเองไม่ต้องง้อโทนี่ที่เสนอตัว โฆษกรัฐบาลคุณอนุชาบูรพชัยศรี
เดี๋ยวผมเล่นให้ดูใหม่นะ
อธิบายว่า พลเอกประยุทธ์ ได้สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการให้ได้วัคซีนโดยเร็ว
เดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้เลยแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวพลาดแล้ว เดี๋ยวผมเล่นให้ดูอย่างนี้เลย
สาธารณสุขก็ได้นัดกับบริษัทตัวแทนวัคซีนสปุตนิกแล้ว
ขอปรับก่อน เออไม่สิ
เพื่อเร่งเจรจาเร่งด่วน
เดี๋ยวผมเล่นอย่างเงี้ยให้ดูเลย
มาตรการ
เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลย ก็คือมันต้องมองในมุมของผมอ่ะก็ผมก็เลยต้องทำอย่างนี้
สำคัญที่สุดคือจะได้ของมาเมื่อไหร่
สาธิตดีกว่า
ถ้าเจรจาสำเร็จ
ก็คือสมมุติผมจะเล่นอย่างเงี้ย
ตรงนี้สำคัญมากจะได้มาเมื่อไหร่ จากนายกมาดูที่รัฐมนตรีสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูล หนูเทไปวัคซีนไฟเซอร์10
เนี่ยแล้วก็
ล้านโดส
มันพรวนอ่ะมันพรวนผมจะเรียกว่าพรวนแล้วกัน
คุณอนุทินอธิบายเพิ่มเติมว่า จะหารือกับบริษัทไฟเซอร์ เพื่อหาข้อสรุป ว่าจะสั่งวัคซีนให้ได้เมื่อไหร่
เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวรูบิกวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กฎระเบียบต่างๆที่การจัด
กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยนะครับ
จะไม่ได้
อย่าดราม่าอย่าดราม่าแล้วก็อย่าด่าผมด้วยนะพอดีผมเล่นรูบิกเพิ่งฝึกอะนะ ไม่ได้เทพมากนะครับลาก่อนแล้วครับ บ๊ายบายขอให้โชคดีกันทุกท่านนะครับ